ดีแล้วได้สสมาช่วยนะเราเรียกว่าคนดีมาก็
แต่อย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่
เสนอก็คือถ้าเราวิเคราะห์แล้วว่าแกปของการ
ให้เพิ่มอีกชุดหนึ่งเหรอฮะ
ทางตำรวจค้นหาเสร็จสาธารณสุขทำ CVX เสร็จ
ที่อื่นมันจะตอบสนองอะไรได้เห็นช่องว่างอยู่ตรงไหนของการขับเคลื่อน
ก็คืออบจเป็นผู้จัดการประสานงานบริหารจัดการทั้งระบบให้นะ
ที่เราจะทำนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือการลงพื้นที่
เดือนนะครับ ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็นะครับในเรื่องของการบำบัดแล้วก็หลาย
กลับไปอยู่เนี่ย
ครอบครัวของเขาอาจจะมีปัญหาอื่น ส่งเสริมแนะนำรู้แนะแนวอาชีพ
เหมือนที่บอกวันนี้เราสร้างกลไกจริงๆกลไก
ติดปัญหาเรื่อง PDPA นะครับ แต่เรื่องของจำนวนเตียงว่างอะไรเนี่ยตอนนี้
ตำบล นาทับ